ที่ผมทำไว้น้ำแดง 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาตัดกินดูนะครับ ต้นเล็กๆ ผมทำที่ต้นเล็กๆ ผมจะดูว่ากลิ่นมันจะหอมกว่ากลิ่นทั่วไปไหมครับ กลิ่นต้นใหญ่ๆ อ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะหอมกว่าไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ออกแล้ว ออกแล้ว แป๊บ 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 นี่ครับ นี่ครับ นี่ อุ้ย เสียดายเลย ไม่ได้กินเลย ได้กินนิดหน่อย ผมเร็วเกิน 1-2 อาทิตย์นะ <laughs> ได้กินนิดหน่อย กลิ่นก็ยังเหมือนเดิม มันยังเหมือนเดิมครับ มันน่าจะมีให้กิน เฮ้ย มี ต้องแทงข้างล่าง มีครับ เดี๋ยวผมต้องรอรับไว้ นี่ครับ เนี่ย มี เสียดายมาก หอม หอม กลิ่นไผ่เนี่ยมันมีอยู่กับตัวแล้ว แต่น้ำมันจะเหมือนเดิม แล้วเพิ่มอีกอย่างคือจะมีกลิ่นต้นไผ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะ ที่ผมดองไว้เป็นเดือนมันเป็นไง โอ้ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ จะมี เอ๊ะ มีวุ้นด้วย มีวุ้นด้วยนี่ มีนิดหน่อย นี่ นี่ ทุกคน มีวุ้น มีวุ้น เฮ้ย มีวุ้น มีวุ้นครับ